สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้ถึงคิวของคนราศีธนู คนธนูก็คือคนที่เกิดอยู่ช่วง 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมนะคะ อันนี้เป็นราศีธนูเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีลัคนาอยู่ลัคนาธนูนะคะ ท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาไปเช็คตามเว็บอย่างง่ายแล้วเอามาใช้ได้เลยนะคะ แต่คุณต้องรู้ เวลาเกิดนะ เพราะว่าการคำนวณลัคนาเนี่ยต้องรู้เวลาเกิดนะคะอย่าลืมดู 2 คลิปนะแต่ละท่านนะคะ มาดูว่าช่วงกุมภาพันธ์ไพ่มาบอกเรื่องอะไรมั่งเนาะ ดูจากไพ่แล้วโอ้ต้องบอกว่า อุ่นใจเลยทีเดียวไพ่ความรักมาเต็มเต็มมาก คือมาเป็นแผงอะแผงนี้เลยนะ เต็มยกแผง 2 ถ้วย อัศวินถ้วย 3 ถ้วย 10 ถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นความรักในเดือนนี้ต้องบอกว่าสุดๆเป็นเดือนที่ จะมีข่าวคราวนะคะ เป็นเดือนของข่าวที่จะเข้ามา ใครรอข่าวอยู่จะได้ข่าว เทวดาจะมาส่งข่าวนะคะ ไพ่จบเราคือเทวดาส่งข่าว เพราะฉะนั้นใครที่ รอคอยข่าวอะไรก็จะได้ยินได้ฟังจะได้ข่าวตามที่รอคอยนะคะ แล้วถามว่า ข่าวที่จะเข้ามาเป็นไง ก็ถ้า มันเป็นไพ่ judgment เนาะ คือเป็นไพ่เวรกรรมอะคือ ทำยังไงก็จะได้อย่างนั้นกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งต้นดีทำดีไว้ ทำอย่างเต็มความรู้ความสามารถทุกสิ่งอย่างข่าวที่ดีจะ เข้ามานะคะเพราะฉะนั้น ใครอยากฟังข่าวจะได้รับข่าวนะ แล้วโดยเฉพาะข่าวเรื่องความรักนะ ข่าวความรักใครที่รอฟังข่าวอยู่เนี่ยมาแน่จ้ะ แล้วข่าวความรักนี่คือเป็นข่าวที่ดีด้วยนะ ข่าวที่ดีจะเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นคือโทนไพ่อะ4ใบเนี่ยนะ มันเป็นโทนของบรรยากาศเป็นความอบอุ่นในครอบครัวน่ะ ในวงตระกูลญาติมิตรนะคะเนี่ย นะ เป็นช่วงที่ชาวธนูอันนี้ไพ่ตัวตนคุณแล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจคือมันกลุ่มๆเขาเรียกว่าอะไรปริมๆนะ ใจมันแบบเป็นใจดีใจอารมณ์ดีใจค่อนข้างดีน่ะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ญาติพี่น้องนะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักคู่ครองนะคะถ้าในครอบครัวญาติพี่น้องวงตระกูลเราเนี่ย บรรยากาศของการพบปะบรรยากาศของการเฉลิมฉลองเนาะมันจะมีเข้ามาการสังสรรค์การรวมญาติอย่างเงี้ยการได้กลับมาเจอกันคือบางคนอาจจะ บางทีอาจจะไม่ได้กลับบ้านนานแล้วไม่ได้เจอญาติเจอคนในวงตระกูลนานแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุ นะคะที่จะให้กลับมารวมตัวกัน แล้วรวมตัวกันแบบมาเพื่อยินดีมีเรื่องราวที่น่ายินดีในวงตระกูลในครอบครัวนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของคนรักคู่ครองเอาคนโสดก่อนละกัน คนโสดนะ โอ้ข่าวความรัก นี่ อันนี้คือข้อความของความรักจะมีเข้ามานะถ้าเป็นสาวๆก็นี่ชายหนุ่มถือข้อความของความรักเข้ามาให้นะคะมีข่าวของความรักเข้ามาธรรมดาซะที่ไหนมีเกณฑ์ของการพบคนถูกใจนะคะเนี่ย ตัวนี้คือพบคนถูกใจเหมือนกันเนี่ยแล้วแก๊งนี้ทั้งแก๊งเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะพบคนที่เราถูกตาต้องใจนะปิ๊งปิ๊งนะเดือนกุมภาเนี่ยนะ มีเกณฑ์ไม่แน่วันวาเลนไทน์เนี่ยอาจจะมีคนมาคือประกาศตัวน่ะอยากจะคือเก็บไว้ไม่ไหวละ คือขอประกาศหน่อยเป็นช่วงที่อยากจะประกาศตัวอยากจะมาขอเป็นแฟนอยากจะมาสารภาพแน่เป็นไปได้นะดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย คือ มันดูจากหน้าไพ่แล้วมันเอื้อจริงๆอ่ะเอื้อเรื่องความรักจริงๆนะคือมันเหมาะกับการเปิดตัวมากนะ แล้วมันจะเป็นการเปิดตัวที่มันประสบ ผลที่ดีอะนะคะดูจากไพ่แล้วเป็นไปในทางบวกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่นะมีเกณฑ์ของการ พบคนถูกตาต้องใจนะคะมีเกณฑ์ของความรักที่ดีแล้วคนที่คบกันล่ะอะ มีเกณฑ์ของการ ตกลงมั่นหมายแต่งงานหรือไม่งั้นก็คือเป็นลักษณะของการประกาศข่าวหรือการได้ เขาเรียกว่าได้พูดคุยเนาะแล้วมีไพ่พระนะ แล้วอาจจะเป็นในลักษณะคือพูดถึงเรื่องแต่งงแต่งงานไปเลยก็ได้นะ ทำให้ถูกต้องตามประเพณีประกาศข่าวให้วงญาติให้คนรู้จักให้ญาติมิตรรับรู้ มั่นหมายกันหรือจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างนี้นะ คะอันไม่แน่เรื่องที่มี เรื่องเฉลิมฉลองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่คบกันมานานแล้วถึงเวลาสุกงอมแล้ว เดือนกุมภาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้พูดคุยกันนะคะ ใครที่มีปัญหา มีเรื่องไม่เข้าใจกันคู่ไหนนะมีเรื่องไม่เข้าใจกันงอนกัน อะไรกันอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะช่วงกุมภาจะเป็นช่วงเวลาที่ จะได้กลับมา คืนดีกันได้กลับมาพูดคุยกันได้กลับมาประสานสัมพันธ์กัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่มีแฟนเก่าแล้วยังตัดกันไม่ขาดยังรออยู่เมื่อไหร่จะหวนกลับมามีเกณฑ์ที่เขาจะหวนกลับมานะแฟนเก่าอาจจะรีเทิร์นกลับมานะจ๊ะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่รอแฟนเก่าอยู่นะก็มีเกณฑ์ที่จะ เป็นไปดังที่คิดทุกวี่วันนะคะมีเกณฑ์ของการกลับมาของแฟนเก่านะ ระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งนี่เรื่องอะไรคะเรื่องของการหึงหวงนะ ไอ้สี่เหรียญเนี่ยอยู่ตำแหน่งของคู่ครองคนรักพอดีเรื่องของการหึงการหวงการงอนกันนะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ไปดูเรื่องความรักน่าจะเพียงพอแล้วนะสบายใจละเรื่องความรักไปดูภารกิจการงานมั่งการดำรงชีพมั่งสภาวะความเป็นอยู่ในเดือนกุมภาเป็นยังไงต้องบอกว่าโอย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 เรื่องอะไรโอ้โห Chariot นี่คือ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะแล้วไอ้ที่เหยียบหัว Chariot อยู่นี่คือ10ไม้เท้าอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาของงานหนักงานเยอะนะคะหรือบางทีลักษณะคือ งานมันมีปัญหาแล้วเราต้องใช้ พลังวัดใช้ความสามารถเต็ม steam เข้าไปแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องอาจจะเครียดนิดนึงเรื่องของงานนะคะเพราะว่ามันจะต้องทุ่มเทพลังกายพลังใจในการทำงานเนาะนะคะหรือไม่งั้นบางคนจะเป็นในลักษณะที่ ทำงานหลายๆงานหลายๆอย่างอะในเวลาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นงานมันก็จะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยเนาะในเดือนกุมภานะ แล้วก็ แต่ว่างานอะมีความก้าวหน้านะพูดถึงอะนะคะ มีเกณฑ์ของการขยับขยายมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของเนี่ยสองตัวนี้นะคะ ไอตัว5ไม้เท้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งบางทีอาจจะมาจากปัญหาแบบจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยนะ ปัญหาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลุกลามกลายเป็นเรื่องของการขัดกันไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่แบบ เอาแต่ใจตัวเองอยู่นะเนี่ยชาริออตเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นจากปัญหาจุกจิกก็อาจจะเป็นปัญหาที่ก่อให้เกิด สิ่งที่มัน ลุกลามแล้วไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะ มีเรื่องของความตึงเครียดในกลุ่มเพื่อนด้วยล่ะนะกลุ่มคนทำงานนะคะเพื่อนที่ทำงานหรือคนรู้จักนะคะเนี่ยตำแหน่งเนี้ยนะมันจะมีเรื่องของ สภาพแบบบีบคั้นอะบีบคั้นจากเพื่อนร่วมงาน ความตึงเครียดนะสถานการณ์มาคุมาคุอย่างเงี้ย นะคะ คือ ต่างคนต่างคุมเชิงอยู่อย่างเงี้ยนะคะบรรยากาศมาคุนิดนึงนะ นั่นก็จะต้องระวังหน่อยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะเรื่องที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องของคือ Chariot ถ้าคู่กับ Judgment เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ ที่มันเกี่ยวพันกับกฎหมายนะคะอะไรที่มันเสี่ยงหรือหมิ่นเหม่กับกฎหมายหมิ่นเหม่ต่อศีลธรรมอันดีนะคะ ต้องเลี่ยงนะ ต้องเลี่ยงเดือนกุมภาน่ะนะคะว่าให้อยู่ในลู่ในทางนะอย่าออกนอกลู่นอกทางนะคะมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหานะนอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของการฟ้องร้องอย่างเงี้ยนะเรื่องของคดีความอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเรื่องของการยืมอย่างเงี้ยนะ การกู้ยืมอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะ พูดถึงการกู้ยืมก็ไปพูดถึงเรื่องของการเงินต่อเลยการเงินเป็นไงโอ้มีเกณฑ์ได้เงินนะจ๊ะ เงินอาจจะได้เงินของลักษณะเงินแบบเงินตกเบิกมาอย่างเงี้ยนะเงินปันผลอย่างเงี้ยนะคะเงินค่าประกันหรือเงินที่มาจากค่าความเสียหายนะคะ อัน ดูไพ่แล้วมันจะเป็นทิศทางของการเงินที่เปลี่ยนแปลงเป็นในทางที่ดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะทำไมถึงว่าบ้างเล็กน้อยคือเงินเข้านะเนี่ย ไม่ใช่เงินไม่เข้าดูไพ่แล้วคือเงินเข้าอ่ะเงินมานะคะเงินมาแต่ว่า เงินก็ไป <laughs> เงินเข้าเยอะแล้วเงินก็คือมีรายจ่ายรออยู่เลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้น ประเด็นเป็นช่วงที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะมีรายจ่ายอยู่เรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของสภาวะของกระแสของการเงินมันก็เลยดีขึ้นเล็กน้อยไงคือเพราะว่ามันเก็บไม่อยู่ไงคือถ้าเก็บอยู่เนี่ยจะเงินเยอะเลยแหละแต่เพียงแต่ว่า มันมีเรื่องที่มันจะต้องจ่ายออกไปอยู่เรื่อยๆอ่ะเดือนกุมภานะ มันก็จะเก็บเงินไม่อยู่นะคะเดือนกุมภาน่ะ อ่ะน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์สำหรับ ชาวราศีธนูในเดือน กุมภาพันธ์นะคะก็ขอให้เป็นเดือนที่ความรัก ปังๆนะดูแล้วปังมากอยู่นะคะขอให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่คิดอยากจะแต่งงานก็ขอให้สมปรารถนานะคะใครรอแฟนเก่าก็ขอให้แฟนเก่ากลับมานะใครอยากมีแฟนก็ขอให้เข้ามา สารภาพรักในวันวาเลนไทน์นี้นะคะแต่งตัวสวยๆไว้รอเลยนะอ่ะโอเคนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามกันนะคะสำหรับท่านที่ กลับมา ฟังอยู่บ่อยๆติดตามกันได้ดีเสมอมาก็ต้องขอบพระคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับท่านที่ หลงเข้ามาดูครั้งแรก อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเดือนหน้าอยากจะฟัง จะได้หากันเจอเนาะนะคะ ก็เผื่อมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ติดตามกันได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเดือนหน้านะ เดือนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ